ตอบโจทย์มากๆครับสำหรับคนที่ทำสวนทุเรียนนะครับไม่ว่าจะจังหวัดจันทบุรีระยองตราดและชุมพรนะครับตอนนี้นะครับไม่ว่าจะทำใบนะครับใบหนึ่งใบสองใบสามนะครับ ทำดอกนะครับผมบำรุงดอกบำรุงผลนะครับผมเทพดินยาฟู่เต็มเหนียวครับตอนนี้นะครับตอบโจทย์เกษตรกรชาวสวนทุเรียนมากๆและนี่เป็นเหตุผลครับที่ชาวสวนทุเรียนนะครับเลือกใช้ผลิตภัณฑ์จากเทพเทอร่าครับ
ลองใช้ยาฟู่คู่เทพดินดู ใบออกมาสวยแล้วก็ ฉีดฉีดเป็นรอบๆฉีดทำใบมาตลอดแล้วก็ตั้งแต่การทำใบจนถึงทุกวันนี้ออกดอกดอกเขาดกมากครับ
โอ้โห
และแน่นอนครับไม่ใช่แค่ได้ปริมาณเรื่องผลผลิตเพียงอย่างเดียวแต่ยังได้เรื่องของคุณภาพของผลผลิตอีกด้วยนะครับ
ไม่ไม่ใช่ผมยอนะผมว่ามันดีแล้วผมก็ว่ามันดี นะครับอย่างเงี้ยลองมาถ่ายดูสิเนี่ย เนี่ยตอนตอนเช้าเช้ามันจะมันจะแฉะใช่ไหม
ครับ
เออทุกวันนี้ไม่แฉะแล้วอ่าไม่แฉะแล้วครับทุกวันเนี้ยดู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 ตัวเนี้ย
แผลแห้ง
แผลมันแห้งมันมีแผล อย่างเงี้ยมันไม่แฉะแล้วทุกวันนี้ไม่ตอนนั้นผมผมยังไม่ขีดมันแฉะ
อืม
ชาวสวนทุเรียนถ้าไม่เชื่อก็เชื่อได้แล้ว นึกว่าที่ตายแล้วเกิดใหม่นี่เห็นยังนะนั่น
นั่นนั่นมีต้นที่ตายแล้วเกิดใหม่ด้วย
ก็อย่างที่ได้ยินกันเลยนั่นแหละครับใช้ฟื้นต้นนะครับล้างดินล้างสารนะครับทุเรียนมีปัญหารากเน่าโคนเน่าเชื้อราเอาอยู่เหมือนกันครับ
แค่สองอย่างไม่ได้ใส่ยาได้จริงๆไม่ได้
กี่วันมันแห้งแบบนี้ครับ
ไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงที่
ไม่ตายแล้วแต่ยอดแล้ว
มันโตมากทีเดียวแล้วนู่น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 ดูนู่นปลูกพร้อมกันนู่นเขายังไม่ได้เท่านี้เลยนะปลูกพร้อมกัน
ค่ะ
ไอ้ต้นที่จะตายเนี่ยมันเสือกไม่ตาย เอาจริงๆ
ค่ะ
ผมก็ได้ save ต้นทุนไอ้เรื่องปุ๋ย
มันฟื้นขึ้นมาผมก็ดีใจแล้ว
เนาะดีใจเลยอยากจะใช้
ผมให้ดูใบครับนี่ใบแบบนี้ นี่เทียบกับมือผมแบบนี้ นะครับเขียวเข้มหนานะครับแล้วก็แขนงเนี่ยนะครับทุกข้อนะครับผมแบบนี้เลย ใช้คู่นี้ครับนะฮะเทพดินอะมิโนชนิดเม็ดฟู่นะครับผมยาฟู่นะครับผมใช้คู่กัน สำหรับชุดนี้นะครับผมใช้ได้ หนึ่งพัน ลิตรนะครับผมชุดนี้ สองพัน บาทเท่านั้น